ท่านผู้ชมครับพูดคุยกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพเมื่อสักครู่นี้นะฮะพี่ณรงค์คะ
ครับ
ท่านผู้ชมหลายท่านบอกต้องรีบไปติดต่อร้อยเวรแล้ว นะฮะเพราะว่าเผื่อว่า ห้าพันสามร้อย ล้านที่อายัดได้
ครับ
อาจจะมีของเราอยู่บ้างใช่ไหมคะ
ครับผม
ถามพี่ณรงค์หน่อยเวลาเราไปติดต่อความคืบหน้ากับร้อยเวรเนี่ยเราควรพูดควรถามยังไงเพื่อให้ได้ข้อมูลชัดเจนที่สุดหรือว่าเป็นการขอร้องให้ท่านเร่งรัดให้เราอะค่ะ
ครับ ก็ต้องไปใช้สิทธิผู้เสียหายนะครับโดยปกติแล้วในระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้รายงานความคืบหน้าให้กับผู้เสียหายเนี่ยถ้าจำไม่ผิดรู้สึกทุกสามสิบวันนะในสำนวนที่ผู้เสียหายเป็นผู้เสียหายในคดีอาญา
อ๋อ ค่ะ
นะครับมีระยะเวลาในการรายงานความคืบหน้าอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเราก็ใช้สิทธิ์นะครับจริงๆเป็นสิทธิ์ของเรานะ
อ๋อ เราถามได้
ในการถามได้ครับไปติดตามนะครับแล้วก็นัดหมายนะครับให้ตรงกับวันช่วงเวลาที่เรานัดหมายให้ตรงกันนะครับเพราะบางทีเขาก็เข้าเวรอยู่แต่บางทีที่เราไม่นัดหมายแล้วไปนั่งรอเนี่ยมันก็ไปตรวจที่เกิดเหตุ
อืม ค่ะ อ่า อืม
ลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์กันอยู่เขาไปตรวจรถจราจรชนกันอยู่
ค่ะ
เราก็ต้องไปนั่งรอนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องโทรนัดหมายร้อยเวรบางคนเนี่ยทำงานวันนี้แต่ว่าไปเข้าเวรออกเวรอีกวันก็ไปนั่งทำงานเพราะฉะนั้นช่วงวันที่ไม่ทำงานไม่เข้าเวรนั่นแหละน่าจะเป็นการนัดหมายได้สะดวก
ใช่ใช่ ค่ะสรุปตำรวจก็ไม่ได้พักเลยนะฮะ
แต่ถ้าถ้า ก็ธรรมดาครับก็สำนวนมันเยอะต้องล้นจริงๆต้องเข้าใจร้อยเวรด้วยครับผม
เนาะ อ่ะฉะนั้นมาช่วยเหลือกันต่อท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ใครอยากปรึกษาข้อกฎหมายกับท่านอัยการณรงค์นะฮะโทรศัพท์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สามค่ะ
ครับ
ในห้องส่งของเราอะนะฮะก็มีผู้ที่เดือดร้อนจากคดีอุบัติเหตุเข้ามาร้องขอความช่วยเหลือถึงที่สนามเป้าเลยนะฮะที่ช่องห้าเลยพี่พิสิทธิ์นะฮะสวัสดีค่ะคุณพิสิทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ในข้อมูลนะคะท่านผู้ชมครับเพื่อให้เรื่องไปเร็วๆนะฮะพี่พิสิทธิ์เล่าให้ฟังอะค่ะพี่ณรงค์บอกว่าวันที่สิบเอ็ดมกราคมขี่มอเตอร์ไซค์ที่ถนนสุรวงศ์แล้วก็เจอรถแท็กซี่เขียวเหลืองชนนะฮะชนจากด้านหลังได้รับบาดเจ็บสาหัสเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะฮะจนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานี่แหละค่ะนะฮะก็ติดต่อกับร้อยเวรบางรักนะฮะสน.บางรักนะฮะเพื่อพูดคุยกันปรากฏว่าคู่กรณีคนขับแท็กซี่ปฏิเสธใช่ไหมคะว่าเขาไม่ได้ชน
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเขาบอกว่าเราไปชนเขาเหรอคะ
เอ่อ ก็ปฏิเสธว่าผมเปลี่ยนเลน
อ๋อ
ทำให้เขาชน ชนผม
ค่ะ
ครับ
แล้วทางร้อยเวรว่าอย่างไรบ้างคะ
ครับ ทางร้อยเวรเขาก็มองตามกล้องว่า บอกว่าผมเปลี่ยนเลนนะ บอกว่าผมผิด แต่จริงๆผมมีสติสัมปชัญญะที่ดีตอนโดนชนนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ผมโดนชนท้ายอย่างจัง
แล้วเราเปลี่ยนเลนก่อนหน้าที่จะโดนชนหรือไม่คะเขาชนเราเพราะเราเปลี่ยนเลนไหมหรือว่ายังไงคะ
ผมเปลี่ยนเลนฮะ เพราะมันเป็นทางวันเวย์
อ๋อ
ทางวันเวย์ผมไม่รู้ข้อกฎหมายนะครับ ว่าโอเคเนี่ยในลักษณะ เพราะทางวันเวย์เนี่ยมันทางซ้ายเนี่ยมันก็อาจจะมีรถเยอะผมทำให้ผมเปลี่ยนเลน
แล้วเวลาพี่เปลี่ยนเลนพี่เปิดไฟเลี้ยวไหมจ๊ะ
ผมจำไม่ได้
อ่ะพี่ณรงค์คะในกรณีนี้จะทำยังไงเพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมอะคะ
ครับ ครับก็ต้องขึ้นอยู่การสอบสวนจริงๆเพราะว่าการจะรับผิดชอบในคดีแพ่งเนี่ยผู้ที่รับผิดชอบในคดีแพ่งได้ต้องเป็นผู้กระทำละเมิด นะครับถ้าเกิดว่าเหมือนพี่คนเล่าฟังเนี่ยนะครับผมก็วาดภาพไปเบื้องต้นเนี่ยครับว่าว่าต้องดูแผนที่ที่ตำรวจไปตรวจที่เกิดเหตุ
ค่ะ
กับสองก็คือดูถ้าเกิดรับพิพาทกันเนี่ยเขาจะดูจุดชน นะครับอย่างพี่บอกชนท้ายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วชนในช่องไหน นะครับสมมติว่าพี่วิ่งอยู่ช่องซ้าย แล้วปรากฏว่าเปลี่ยนไปช่องขวาเนี่ย
ค่ะ
นะครับเราไปชนเนี่ยเราไปถูกชนในช่องของแท็กซี่หรือเปล่า
ค่ะ
อ่านะครับถ้าเกิดว่าถ้าพี่บอกว่าทางนู้นเป็นวันเว
ครับ
นะครับก็แสดงว่าตัวเราวิ่งมาจากทางช่องเราวิ่งสวนวันเวเข้าไปเหรอครับ
วิ่งตาม
แล้วก็เปลี่ยนเข้ามาในช่องรถแท็ก
คือ คือคือทางเนี่ยผมมาจากสามแยกเดโช
ครับ
สามแยกเดโชเนี่ยพอ
อ๋อ
วันเวไปข้างหน้า
ก็มา ข้ามวันเวข้างหน้า
ครับ
วันเวข้างหน้าเนี่ยผมมาทางตรง ตรงตรงเสร็จเนี่ย เพราะมันมันจะมีรถเยอะนะฮะทางวันเวนะฮะ
ครับ ครับ
คือการที่ผมเปลี่ยนเลนเนี่ยผมก็ต้องโอเคว่าผมก็รู้ว่าผมปลอดภัยแล้ว
อืม
นะ คนที่ขับรถมาเขาก็ต้องระวังว่าโอเคว่าเอ่อ
อ่าโอเค
ระวัง
มาชนหลังเรา
คืออ่าชนหลัง
อ๋อ
ก็นี่ก็ต้องเป็นประเด็นที่พนักงานสอบสวนต้องไปทำการสอบสวนแล้วก็เวลาชนเนี่ยชนตรงไหน นะครับอย่างเช่นเข้ามาในช่องแท็กซี่แล้วชนตรงแท็กซี่ไฟเลี้ยวหน้าซ้าย
ค่ะ
แตกหรือว่าแก้มซ้ายแตกหรือว่าชนเข้าไปที่ท้ายรถพี่เขาซึ่งเวลามีข้อพิพาทเนี่ยตำรวจจราจรกลางเนี่ยจะเป็นคนไปตรวจพิสูจน์ว่ารถมันชนเข้ากันตรงไหนยังไงเขาจะมีการพิสูจน์หลักฐานด้วยเขาออกรายงานมาด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้ามีกล้องวงจรปิดก็จะเห็นชัดเลยว่าในขณะที่แท็กซี่ขับมาเนี่ยคุณพี่ก็ตัดเข้าไปในช่องแท็กซี่หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการจะเลี้ยวเข้าไปในช่องเนี่ยเปลี่ยนช่องจราจรเนี่ยมันต้องเปลี่ยนต้องให้สัญญาณไฟสักสามสิบเมตรแล้วเห็นว่าปลอดภัยจึงเข้าไป
แล้วในกรณีนี้ที่พนักงานสอบสวนเขาบอกว่าพี่พิสิทธิ์เปลี่ยนเลนใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับเปลี่ยนเลนเปลี่ยนช่องทาง
เปลี่ยนช่องทางแล้วการเปลี่ยนช่องทางนี้ทำให้เกิดการชนกัน
ครับ
แล้วเขาบอกไหมว่าใครเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกหรือว่าประมาทร่วมคะ
ครับ
คือเขาไม่ไม่ไม่ประมาทร่วมเขาหาว่าผมผิด
เอาบอกเราเป็นฝ่ายผิดเลย
เพราะว่าเราผิดฝ่ายเดียวอืม
หาว่ามันเป็นฝ่ายผิดฝ่ายเดียวแต่แต่วันที่ผมโดนชนวันที่สิบเอ็ดเนี่ย
ครับผม
เอ่อผมโดนชนปุ๊บเนี่ยผมล้มกลางถนน
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ของผมเนี่ยล้มทับที่ขาผม
ครับ
อ๋อ
แต่คนชนเนี่ยเขาลงมายืนดูแล้วก็ หลังจากนั้นขับรถหนี
อ๋อไม่ช่วยเหลือเลย
ครับ
ขับรถหนีเนี่ยผมก็ถามร้อยเวรว่า เอ่อในลักษณะอย่างเงี้ยผมแจ้งความว่าโอเคเนี่ยเขาขับรถหนีได้ไหมแต่ร้อยเวรเขาบอกว่าเขาไม่ได้หนีผมก็เอะใจว่าเอ๊ะเขาไม่ได้หนีเขาไม่ได้หนีในวันนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ช่วยอะไรผมเลย
ครับ
เขาบอกเขาก็ร้อยเวรวันวันที่ยี่สิบห้าเขา
เดี๋ยวก่อนที่ชนนี่หมายความว่าก่อนที่เขาจะขับรถออกไปคือตำรวจมาถึงแล้วใช่ไหม
ยังครับ
อ๋อตำรวจก็ยังมาไม่ถึง
ครับ
ยังมาไม่ถึงเขาเขาขับหนีไปแล้วแต่ว่าพลเมืองดีเขาก็บอกว่า อ้าวอ้าวอ้าวหนีเหรอคุณชนแล้วหนีไม่เป็นไรผมถ่ายรูปไว้แล้ว
อ๋อก็สามารถเรียกตัวกลับมาได้ว่าใครเป็นผู้ขับขี่รถแท็กซี่คันนั้นอืม
ใช่ใช่ใช่ผมมีถามร้อยเวรว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ยเขาขับหนีก็ร้อยเวรเขาบอกว่าเขาไม่ได้หนี ผมก็เอะใจเอ๊ะทำไมเขาไม่ได้หนีวันที่สิบเอ็ด
ครับ
อ่ะงั้นพี่ณรงค์แนะนำหน่อย
เขามาให้ความ
ครับ
ขั้นตอนต่อไปถ้าเกิดคุณพิสิทธิ์รู้สึกว่าเอ๊ะไม่เป็นธรรมเขาต้องทำยังไงคะ
ครับ หลักคือชนรถชนแล้วเนี่ยต้องหยุดช่วยเหลือหรือแจ้งเหตุ
ค่ะ
นะครับถ้าไม่หยุดช่วยเหลือและแจ้งเหตุก็ถือว่าขับหลบหนีอันนี้ร้อยเวรต้อง
ครับ
อืม
ไปพิจารณาพยานหลักฐานเองนะครับตรงนี้ว่ามันเป็นไปตามที่เขากล่าวหาหรือเปล่าเพราะตอนนี้เราฟังพี่เขาฝ่ายเดียวเนาะแต่หลักคือเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วเฉียวชนกันแล้วต้องหยุดหยุดแล้วก็ให้ความช่วยเหลือหรือแจ้งเหตุ
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ ค่ะ
นะครับมาชนที่สิบเอ็ดก็ไปแจ้งเหตุวันที่เท่าไหร่เราไม่รู้แต่ถ้าหายไปวันนั้นเลยก็ถือว่าไม่แจ้งเหตุ
ค่ะ
ครับแล้วใครไปแจ้งเหตุพี่ก็ต้องรู้ดีว่าชาวบ้านแจ้งเหตุเดี๋ยวมันจะไปที่ศูนย์วิทยุเองว่านายกเป็นคนแจ้งเหตุมาเบอร์โทรมือถือศูนย์แปดหนึ่งศูนย์อะไรนะครับมันจะปรากฏหลักฐานได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ร้อยเวรถ้าเกิดว่ามันคนละส่วนกันนะกับใครประมาท
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าเราประมาทไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรไปแต่ชนแล้วหนีนะอีกข้อหาหนึ่ง
แสดงว่าถ้าจะแนะนำคุณพิสิทธิ์ควรกลับไปติดต่อที่ร้อยเวรอีกครั้งหนึ่งเพื่อขอความเป็นธรรมในกรณีชนแล้วหนีหรือไม่ที่ติดใจอยู่
ครับ ถูกต้องครับ ครับ ครับ
นะฮะและถ้าเกิดบอกว่าเอ๊ะ เรื่องของข้อกฎหมายแต่คุณพิสิทธิ์เขาบอกเขาก็ไม่รู้ข้อกฎหมายด้วยนะฮะ
มันไม่ได้ครับรถจราจรมันต้องรู้ข้อกฎหมายนะครับเดี๋ยวต้องไปดูดูดูไปไอ้ดูใจวงจรปิดก็จะรู้แล้วว่าใครผิดใครถูกถ้าพี่พิสิทธิ์มองว่าไม่ไม่ไม่เห็นด้วยก็มีสิทธิ์ฟ้องคดีเองได้นะครับในส่วนของตัวเองนะครับในเรื่องประมาทเรื่องเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้น
อ่า อ่า ค่ะ อ่า
เราก็มีสิทธิ์ฟ้องคดีเองได้
ค่ะ
นะครับ
เดิมทีผมจะไปขอแจ้งความว่าโอเคเนี่ย
ครับ
เขาชนแล้วหนีเหรอคะ
ตั้งแต่ เขาชนแล้วหนี
มีสิทธิ์ครับ
แล้วไปแจ้งหรือยังคะแจ้งได้ค่ะ
มีสิทธิ์นะ
แต่แต่
ครับ
ร้อยเวรเขาบอกเรื่องเดียวกัน
ครับเรื่องเดียวก็แจ้งได้ครับยืนยันนะ
เขาไม่ให้ผมแจ้ง
ก็ไปแจ้งร้อยเวรคนใหม่สิคะตำรวจก็เข้าเวรกันคนละรอบคนละรอบใช่ไหมฮะ
ครับ เรื่องเดียวก็แจ้งได้ต้องติดต่อผู้กำกับนะฮะ
คือคือตั้งแต่ตั้งแต่วันที่โดนชนเนี่ยผมมีสติสัมปชัญญะที่ดีผมได้ประสานงาน
อ่าแจ้งผู้กำกับก็ได้ ได้
ครับ
กับผู้กำกับ
อ่า
แล้วท่านว่าไงคะ
อ่า ผู้กำกับบอกบอกว่าเออได้ได้ออกหมายเรียกคนชนถ้า
ครับ
ค่ะ
เกิดเขาไม่มาก็ออกหมายจับ
อือฮึ
ครับ
ถ้าอะไรลักษณะแบบนี้เนี่ยจริงๆเขาก็หนีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเขาหนีก็ไม่ใช่ว่าจะไปจับเขาได้นะครับเพราะว่า
ครับ
ในกรณีนี้ตามกฎหมายต้องออกหมายเรียกก่อนใช่ไหมคะพี่ณรงค์อืม
ใช่ครับใช่ครับ คือตอนนี้นะครับ
ครับ
ในสำนวนเนี่ยมันยังไม่ไม่มีการแจ้งความอะไรกันหรอกตอนนี้ยังไม่มีใครดำเนินคดีกับใครรู้แต่มีเหตุแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่อยากจะแจ้งความกับเขาว่าเขาประมาทพี่ก็มีสิทธิ์แจ้งความ
ค่ะ
นะครับหรือก็จะทำเป็นสำนวนเดียวกันก็ได้นะครับได้หมดนะครับร้อยเวรทำสามารถทำได้
อืม ค่ะดิฉันสรุปให้อย่างนี้แล้วกันนะฮะท่านผู้ชมที่เคารพเพราะว่าทางรายการเองพยายามประสานงานกับทางร้อยเวรเจ้าของคดีนะฮะพนักงานสอบสวนสนบางรักนะฮะร้อยตำรวจโทเกริกวุฒินะฮะอริยะเมธาแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยว่าจะเข้าสายแต่ท่านติดภารกิจและไม่สามารถเข้าสายได้ตอนนี้แต่ว่าโดยคำแนะนำนะฮะทางคุณ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
พิสิทธิ์เนี่ยสามารถติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อขอแจ้งความเพิ่มเติมได้นะหากคิดว่าคุยกับร้อยเวรร้อยเวรไม่รับแจ้งความก็ขอผู้กำกับเลยบอกว่าผมขอแจ้งความเพิ่มก็ได้
ครับ ครับผม
นะคะตรงนี้มีสิทธิ์นะฮะส่วน
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
การเข้ามาพูดคุยในรายการไม่ได้หมายความว่าคุณพิสิทธิ์ถูกนะ
ถูกต้องครับ
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชม
ต้องต้องดูผลการสอบสวนก่อน
ครับ ครับ
อ่าขึ้นอยู่กับผล
ครับผม
ครับ
การสอบสวนว่าทั้งท่านอัยการอารมณ์และดิฉันไม่อยู่ร่วมในเหตุการณ์
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ยังไม่ได้คุยกับคู่กรณีแต่เรารับฟังข้อมูลตรงนี้ก็
ครับ ครับ
แนะนำตามข้อมูลที่มีเป็นเบื้องต้นแล้วก็เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านอื่นๆเผื่อเจอปัญหาลักษณะเดียวกันใช่ไหมฮะพี่ณรงค์
ถูกต้องครับ ครับครับผม
เนาะงั้นพี่พิสิทธิ์ไปติดต่อกับผู้กำกับแล้วก็ถ้าหากว่าตรงไหนไม่มั่นใจ
แต่แต่ผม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 แกงแกงใจว่าแต่วันนั้นเนี่ยผมได้ไปกับหลาน แต่หลานผมก็ได้ถามร้อยเวรว่า เออกทอะไร
ค่ะ อ่า
ผมก็ไม่ได้ยังไม่เอะใจว่าไม่ได้เอาใบนี้ไป
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่ากทสามศูนย์แปดผมกลับมาที่บ้านเอ๊ะกทมันคนละกทกท
กล้องวงจรปิดมีไม่เป็นไรพี่นะครับไปขอ
อ่าอ่า
อ่า
ดูนะครับได้
ผมถึงเอ๊ะไอ้เขาแจ้ง
นะครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องกลัวว่าจะเปลี่ยนคนขับเปลี่ยนรถหรอกนะฮะเอาตามหลักฐานไม่มีใครกล้าเปลี่ยน
ความ ครับ
ครับ
กันหรอกนะถ้าป้ากล้าเปลี่ยนก็ต้องกล้ารับผิดชอบที่
ครับ
ถูกต้องครับนะครับ
จะเกิดขึ้นด้วย
ครับ
ใช่ไหมพี่พิสิทธิ์
ครับครับครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่พิสิทธิ์มากๆเลยนะคะสวัสดีค่
ครับขอบขอบคุณครับขอบคุณค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
รับขอบคุณครับ
ค่ะ ยังมีหลายท่านที่โทรศัพท์เข้ามาเราจะเก็บให้ได้เยอะที่สุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณทองคุณแสงจันทร์นะฮะคุณอดิศักดิ์ไปที่คุณทองก่อนเลยนะฮะก็คุณทองปรึกษาเข้ามาค่ะพี่ณรงค์
ครับ
บอกว่าเป็นลูกจ้างประจำใช่ไหมคะเคสนี้ใช่ไหมคะเป็นลูกจ้างประจำของสพสพทถูกโอนเข้าสู่ท้องถิ่นนะคะและอัตราเงินเดือนไม่เท่ากับที่สพท
ค่ะ ครับ
ต้องทำยังไงพอไหวไหมคะพี่ณรงค์เรื่องนี้
ถูกโอนไปเนี่ยคือตอนโอนเนี่ยต้องเราเรารู้ไปตำแหน่งไหนครับ อย่างเช่นเราไปชำนาญการแล้วก็ไป
อืม ค่ะ
ปฏิบัติการเนี่ย
ค่ะ
มันไปตั้งแต่ตอนที่เรายื่นคำร้องขอโอนนะครับ
ค่ะคุณทองอยู่ในสายด้วยไหมคะคุณทองคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ คุณคุณทองคะได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ครับ อันนี้บังคับบังคับโอนไปตามเอ่อ
อ๋อขออภัย
อ๋อ
อีกเอ่อกรณีของคุณคุณทองที่ปรึกษาเรื่องลูกจ้างนี่เดี๋ยวสักครู่นะฮะสายหลุดแต่อันนี้เป็นอีกคนหนึ่งนะฮะพร้อมอยู่ในสายคุณยายพรค่ะ
ครับ โอเคครับ
คุณยายพรสมุทรสาครบอกว่าจ้างผู้รับเหมาสร้างบ้านแล้วปรากฏ
จ้าจ้าจ้า
ครับ
ว่าผู้รับเหมาขุดดินออกจากพื้นที่ใส่รถบรรทุกออกไปค่ะ
จ้า
ครับ
แล้วก็เอาขยะมาทิ้งใส่กลบหลุมแทน
จ้า จ้า
<laughs> นะจะเอาดินไปไหนก็ไม่รู้นะคะยายพรคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วยายพรถามผู้รับเหมาว่าเอาดินฉันไปไหนผู้รับเหมาบอกว่ายังไงจ๊ะ
เขาไม่พูดไม่อะไรเลย เขาบอกเขาไม่รู้
เอา
แต่ตอนนี้บ้านมันเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ ที่ดินเขาขนออกไปอ่ะ มันคือทำให้บ้านฉันทรุด แล้วนี่เขาก็มาเก็บงานไปแล้วเที่ยวหนึ่งแต่เนี่ยเขาก็ทิ้งงานไปนี่ว่าพรุ่งวันเสาร์เนี่ยจะไปบริษัท ก็อยากจะถามว่า เมื่อเราเห็นเขาขนดินขึ้นรถหกล้อของเขาอยู่ในเขตบ้านเราอะในรั้วบ้านเราเนี่ย ตอนนั้นที่ยังไม่ได้ทำรั้วแล้วนี้ก็บอกให้เขาเอาดินเราลงเขาก็ไม่ยอมเอาลง แล้วเขาก็ไปเททิ้งไว้ข้างหน้า แล้วตอนนี้ผู้จัดการเขามาขอบิณฑบาตก็เหมือนว่าขอบิณฑบาตจากฉันนะว่าไม่ให้เอาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วตอนนี้ฉันก็ไม่ว่าอะไร แต่ทีนี้บอกว่าบ้านฉันร้าวอีกแล้วอะ
อ่ะเราจะทำยังไงได้บ้างใช่ไหมจ๊ะยาย
แต่แค่ปีฝ่าราคาสองล้านฝ่า
ครับ
พรเชิญท่านอัยการณรงค์เลยค่ะ
ครับ ยายพรอันดับแรกเนี่ยจ่ายเงินครบหรือยัง
คะ
จ่ายเงินไปครบหรือยังเนี่ยสร้างบ้านเนี่ย
ก็กำลังนี้ก็ก็คือผ่อนกับประธนาคารอยู่ของกกสค่ะหลานผ่อน
ไม่ใช่จ่ายเงินค่าก่อสร้างหมดหรือยัง
ยายยายพรจ่ายเงินค่าสร้างบ้านหมดหรือยังคะค่าก่อสร้าง
ถ้ายังไม่หมดไม่ต้องจ่ายนะครับ
อ๋ออันนั้นเขาเพราะว่าเขาปลูกกับบริษัทไอ้นี่คือว่าบริษัทเขารับช่วงมาจากบริษัทอีกทีหนึ่งที่เขามาก่อสร้างให้เราเนี่ย
อ่ะโอเค ยายพรครับอย่างนี้ อยู่จังหวัดไหนยายพรไปที่สคบจังหวัดนั้นเลย
อืม
นะครับเพราะผิดสัญญาผู้ประกอบธุรกิจกับผู้บริโภคแล้ว
ค่ะ
อยู่จังหวัดไหนไปที่สคบจังหวัดนั้นหรือร้องทุกข์ออนไลน์มาที่หนึ่งหกหกหกก็ได้
ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้
หกหกหกเหรอคะ
หนึ่งหนึ่งหกหกไหม
ใช่ค่ะยายพรจ๋า
นะครับ อืม
ยายพรอย่าเพิ่งวางสายนะ
จ๋า
ครับผม
เดี๋ยวเราจะติดต่อสคบที่
ไม่วางไม่วาง
ครับ
สมุทรสาคร
อ๋อโอเคครับ
ให้ยายพรเลยนะเดี๋ยวยายพรไปพบเจ้าหน้าที่สคบแล้วเดี๋ยวเขาจะเรียกมาคุย
ค่ะค่ะ โอ้โหดีจัง
ครับ
ทั้งบริษัททั้งยายพรเลย
อ่าครับ
ว่าเท็จจริงเป็นไงจะเอายังไงใช่ไหมพี่ณรงค์
ถูกต้องครับอยากดูสัญญาจ้างด้วยว่าทำถูกกฎหมายเปล่าเออดูสินะครับ
อ่า ค่ะ แล้วยายพรไม่ต้องห่วงเราจะอยู่กับยายพรไปเรื่อยๆเราจะโทรถามยายพรเป็นระยะระยะว่าคืบหน้าถึงไหนจนกว่าเรื่องนี้จะแล้วเสร็จดีไหมคะยายพร
ครับ
ขอบคุณมากค่ะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย
ครับ
เพราะฉันน่ะไม่เป็นหนังสือมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ไม่เป็นไรเรามีอัยการณรงค์
ไม่มีคนเป็นหนังสือเลยต้อง
ครับ
อยู่เป็นผู้ชายด้วยแล้วรู้หนังสือด้วย
ทำงานก็คือมาไกล
ครับ
นะฮะเป็นอัยการด้วยนะฮะ
ต้องไปสคบแล้วนะครับโอเคครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอสายยายพรหลังไมค์เลยนะคะเดี๋ยวเราช่วยต่อค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมครับปัญหาต่างๆที่เดือดร้อนยังแจ้งเข้ามาได้อยู่นะพี่ณรงค์ถึงจบรายการแล้วเนาะ
ครับ ครับผม ได้ครับ
ค่ะแจ้งเข้ามาได้ที่
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้าครับ เก้า ห้า ห้า หนึ่งถึงสามครับ
ใช่ค่ะเรามีอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะฮะจับมือกับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นประจำทุกวันค่ะวันนี้นะฮะท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์นะฮะและก็ดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ